อ๋อเรียกว่าขนมทุกชนิดใช้ไข่หมด
ใช้หมดเลย <laughs> ใช้ทุกตัวเลยค่ะ
อืม อืม วันหนึ่งใช้เยอะไหมครับ
วันหนึ่งก็เกือบ5 แผงนะพี่
เหรอ ปีนี้ตอนลอยกระทงก็มาถ่ายที่นี่ ที่นี่มา
ใช่
ขนมเบเกอรี่ขนมเค้กเนาะ ไม่ได้ใช้ไข่นะ เค้กตอนนี้ปอนด์เท่าไหร่ฮะ150นี่ขยายสาขามาใช่ไหม
ใช่
ครับ ผลพวงของ ราคาไข่ไก่ที่มันปรับขึ้นตอนนี้
อืม
มีผลกระทบต่อทางร้านยังไงบ้างไหมครับ
ก็คือต้นทุนมันก็ขึ้นสูง ต่อเนื่องอยู่แล้วอะค่ะแต่คือถ้าสมมุติว่าเรื่องไข่ไก่อย่างเงี้ย
ครับ
คือยังไม่ได้รับผลกระทบ100%เพราะว่ามันยังไม่ได้ขึ้นเห็นเขาบอกว่ามันจะขึ้นต้นเดือนหน้า
มัน
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เห็นราคาต่างจากคือมันขึ้นเรื่อยๆเป็นก้าวกระโดดอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบกระโดดไปแบบโหอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสวิงแบบ
อืม
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอย่างเงี้ยปกติคือหนูก็เลยยังไม่เห็นความต่างอะไรเงี้ยเพราะว่าไข่ไก่มันขึ้นลงเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่อย่างพวก ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบมีพวก แป้ง เนย น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็ขึ้น
มันขึ้นไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วมันขึ้นไปก่อนหน้านี้เยอะเยอะมากๆแล้วอะค่ะ
แล้วก็สำหรับราคาที่เรา ขายขนมเช่นขนมเค้กขนมปังอะไรเนี่ยเราปรับราคาขึ้นหรือว่า
ยัง ก็คือจริงๆก็คุยกับที่บ้านว่าอยากจะปรับราคาขึ้นเยอะแต่ว่าก็อยากจะตึงราคาไว้ก่อน <laughs> ก็เห็นใจผู้บริโภคด้วยอะค่ะ
อย่าง อืม อืม ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคงราคาเดิมไปก่อน
ใช่ยังราคาเดิมแต่ก็มีการคุยภายในบ้านว่า เราจะปรับราคาตัวไหนขึ้นได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูตลาดก่อนว่า มันจะขึ้นไปอีกเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูภาพรวมก่อนว่าเรายังไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังตึงก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นทุกอย่างแล้วไข่แพงมากกว่านี้ก็อาจจะต้องปรับราคา
ใช่ตอนนี้ <laughs> ตอนเนี้ยยังไม่ต้องถึงไข่ละค่ะ
อืม
แค่ตัวอื่นที่มันขึ้นไปก่อนหน้านี้เยอะมากแล้วอย่างเงี้ย
อืมขึ้นทุกอย่าง
ก็จะไม่ไหวเหมือนกัน ค่ะ
ขึ้นไปทั่วโอเคครับ
ค่ะ